ทรัพย์สมบัติที่ไม่ใช่ของตนและมีความโลภอยากฉกฉวยสมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนย่อมนำมาซึ่งหายนะ ฉับ ฉับ เสียงจอบเสียมกระทบดินดังสะท้อนแว่วมาตามสายลมที่พัดเอื่อยๆอยู่ทางท้ายวัดยามดึกสงัดเช่นนี้นอกจากสัตว์ที่ออกหากินยามค่ำคืน ก็ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวให้เห็นแม้แต่คนในหมู่บ้านก็ต่างพากันหลับไหลอยู่ในบ้านของตน จะมีก็เพียงแค่ไอ้หม่องและไอ้ดำ ที่ตั้งหน้าตั้งตาขุดดิน บริเวณเจดีย์เก่าอย่างเร่งรีบ เร่งมือหน่อยสิว่าไอ้ดำอ้อยอิ่งอยู่นั่นแหละเดี๋ยวชาวบ้านเข้ามาเห็นก็เป็นเรื่องกันพอดี ไอ้หม่องกระซิบเร่งไอ้ดำให้ขุดฐานเจดีย์ทั้งคู่ขึ้นชื่อในเรื่องความชั่วสิ่งใดที่เป็นความดีพวกมันไม่เคยสนแต่ถ้าเป็นเรื่องฉกชิงวิ่งราวแล้วล่ะก็เป็นเรื่องถนัดของพวกมัน โธ่ไอ้หม่อง นี่กูก็ทั้งขุดทั้งแงะเต็มที่แล้วนะโว้ย ลิ้นแข็งชิบเป่งเลยวะ แล้วยังมีเศษหินเศษปูนของเจดีย์ที่เราเจาะเข้ามาอีกเหนื่อยวะ ไอ้ดำหอบด้วยความเหนื่อยอ่อนแสงจากตะเกียงสาดกระทบร่างของมันจนหยาดเหงื่อที่เกาะอยู่บริเวณตามตัวสะท้อนแสงแวววับ อากาศยามดึกที่เย็นสบายกลับไม่ได้ทำให้มันทั้งคู่รู้สึกสบายแต่อย่างใด เสื้อผ้าของพวกมันเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อซึ่งคงเป็นเพราะสิ่งที่มันกำลังกระทำอยู่นั้นเป็นสิ่งชั่วช้าอย่างที่สุดนั่นเอง เออน่าทนหน่อยสิว่าไอ้ดำเดี๋ยวพอได้ของก็หายเหนื่อยเองแหละ เจดีย์นี้เก่าแก่นะโว้ยข้าเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดกันว่าอายุไม่น้อยกว่าสามร้อยปีเชียวนะมึง รับรองว่ามีสมบัติเยอะแน่นอน จริงอย่างที่ไอ้หม่องมันพูดเจดีย์แห่งนี้อายุกว่าหลายร้อยปีเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้านและเชื่อกันว่ามีกุพระเครื่องและสมบัติล้ำค่าถูกฝังอยู่ภายใน แต่ก็ไม่เคยมีใครคิดจะนำของเหล่านั้นออกมาเลย ขอให้จริงเถอะวะเจาะมาตั้งหลายที่แล้วอย่างมากก็ได้แค่พระเครื่องแค่ไม่กี่องค์มันไม่คุ้มเหนื่อยเลยวะไอ้ดำบ่นอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์นักเพราะมันตามไอ้หม่องไปช่วยขุดหาสมบัติตามวัดตามเจดีย์อยู่หลายแห่งแต่ก็ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะได้สมบัติล้ำค่ากลับมา เออน่าเร่งมือเข้าเถอะวะจะได้เสร็จเสร็จ ทั้งสองก้มหน้าก้มตาขุดฐานเจดีย์กันต่อไป พวกมันไม่เคยสนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่เคยสนใจเรื่องใดๆทั้งสิ้นนอกจากทรัพย์สินเงินทองที่พวกมันหามาได้ เสียงจอบเสียมยังคงดังแว่วมาอย่างต่อเนื่องพวกมัน พยายามทำให้เกิดเสียงน้อยที่สุดแต่จะให้ไม่มีเสียงเลยนั้นคงเป็นไปไม่ได้เพราะฐานเจดีย์ก่อด้วยอิฐ ถึงแม้จะมีอายุเก่าแก่จนอิฐยุ่ยแล้วก็ตามแต่ถึงอย่างไรพวกมันทั้งสองก็ไม่เคยสนใจ หากบังเอิญมีชาวบ้านผ่านมาเห็นในสิ่งที่พวกมันกระทำอยู่มันก็จะฆ่าคนคนนั้นแล้วเอาศพยัดไปในโพรงฐานเจดีย์ที่มันขุด กว่าจะมีคนพบศพพวกมันก็หนีไปไกลแล้ว เฮ้ยเจอโพรงแล้วว่ะ ไอ้หม่องลืมตัวอุทานด้วยเสียงดังพร้อมด้วยความดีใจ เมื่อเสียมที่มันใช้แซะฐานเจดีย์ผุบลึกลงไปใต้ฐานเจดีย์ไอ้ดำก็รีบเข้ามาสมทบไอ้หม่องก็ออกแรงงัดสร้างอิฐที่อยู่บนโพรง ต้องเป็นห้องเก็บสมบัติแน่ๆเลยวะคุยดินออกมาสิวะ เสียงสั่งของไอ้ดำทำให้ไอ้หม่องได้สติและรีบขุดคุยเศษดินเศษอิฐ ออกอย่างรีบเร่ง เผยให้เห็นปากโพรงขนาดเท่าตัวคนลอดเป็นช่องลึกลงไปในความมืดมิด โพรงลึกไหมวะไอ้ดำถามด้วยความตื่นเต้น มึงส่งตะเกียงมาให้กูหน่อยสิมันมืดวะมองไม่เห็นอะไรเลยไอ้ดำรีบส่งตะเกียงส่งให้ไอ้หม่องตามที่มันร้องขอ แสงสว่างจากตะเกียงสาดลึกลงไปในโพรงซึ่งมีลักษณะคล้ายหลุมลึกลงไปใต้ดินไอ้หม่องคาดคะเนจากสายตาแล้วมันเชื่อว่าลึกลงไปหลายวาเลยทีเดียว และที่ก้นหลุมเหมือนมีโลหะสะท้อนแสงตะเกียงให้เห็นอยู่ไกลๆโอ้โห ลงไปลึกหลายวาเหมือนกันว่ะก้นหลุมรู้สึกว่าจะมีอะไรสะท้อนเป็นแสงวับๆด้วยว่ะสงสัยว่าจะเป็นเครื่องเพชรเครื่องทองแน่ๆเลย คำว่าเครื่องเพชรเครื่องทองทำให้ไอ้ดำหูผึ่งขึ้นมาทันที ลงไปดูสิว่าไอ้หม่อง จะได้รู้ไปเลย แต่มันลึกว่ะจะให้ลงไปยังไงวะเกิดลงไปแล้วปีนกลับขึ้นมาไม่ได้กูก็แย่สิวะ เออก็จริงของมึงวะแล้วจะเอายังไงดีไอ้หม่องทำท่าคุ้นคิดชั่วครู่สายตาก็เหลือบไปเห็นเชือกที่มันนำติดมาด้วย เอางี้สิวะไอ้ดำเดี๋ยวกูจะเอาเชือกผูกเอวมึงไว้แล้วค่อยๆหย่อนมึงลงไป พอมึงจะกลับขึ้นมาก็ตะโกนเรียกกูเดี๋ยวกูจะดึงมึงขึ้นมาเอง แล้วทำไมมึงไม่ลงไปเองวะ ไอ้ดำถามซื่อๆก็กูตัวใหญ่กว่ามึงตั้งเยอะมุดลงไปลำบากแล้วเวลาจะดึงกลับขึ้นมามึงจะดึงกูขึ้นมาไหวเหรอวะ เออก็จริงของมึงอย่างนั้นก็ได้วะ ไอ้ดำคอยตามไอ้หม่อง เพราะมันตัวเล็กกว่าไอ้หม่องจริงๆเรี่ยวแรงก็น้อยกว่าไอ้หม่องมากนักถ้างั้นมึงก็เอาเชือกผูกเอวกูเลยจะได้ลงไปดูในโพรงนั่น ไอ้หม่องไม่รอช้ารีบคว้าเชือกมาผูกเอวของไอ้ดำเอาไว้ และเมื่อทุกอย่างพร้อมมันก็ค่อยๆหย่อนไอ้ดำลงไปยังก้นหลุม ที่เชื่อกันว่ามีสมบัติในทันที ร่างของไอ้ดำ ค่อยๆถูกหย่อนลงไป ที่ก้นหลุม เศษดินเศษอิฐจากปากหลุมก็หล่นใส่หัวของไอ้ดำเป็นระยะระยะแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ใส่ใจแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้ไอ้ดำสนใจแต่แสงระยิบระยับที่ล้อกับแสงตะเกียงในมือมันค่อยๆผ่อนเชือกนะเว้ยไอ้หม่องอย่าปล่อยให้ข้าร่วงลงไปล่ะ เสียงของไอ้ดำร้องสั่งดังสะท้อนก้องขึ้นมาจากในหลุม เออน่าไม่ตกหรอก ไอ้หม่อง ค่อยๆผ่อนเชือกลงก้นหลุมอย่างระมัดระวังตอนนี้ถึงแม้จะรู้ว่าเจ็บฝ่ามือเพราะเชือกขูดแต่มันก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือทรัพย์สมบัติล้ำค่านั่นเอง สักครู่ใหญ่ไอ้ดำก็ตะโกนร้องขึ้นมาว่า ถึงพื้นแล้วโว้ย ไอ้หม่องรีบเอาปลายเชือกพันกับรากไม้ไว้แล้วชะโงกหน้ามองลงไปยังก้นหลุม มีอะไรมั่งวะไอ้ดำ มีหีบอยู่หลายใบเลยว่ะ ล็อกไว้ด้วยกุญแจอะไรก็ไม่รู้หน้าตาแปลกๆไอ้ดำส่องไฟสำรวจทั่วก้นหลุมซึ่งกว้างประมาณห้าศอกชิดผนังด้านหนึ่งมีหีบเหล็ก สภาพเก่าคร่ำครึวางเทินกันอยู่หลายใบ แต่ละใบมีขนาดใหญ่ไม่น้อยซ้ำยังมีแม่กุญแจโบราณล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาไอ้ดำมั่นใจว่าตั้งแต่เกิดมามันไม่เคยเห็นแม่กุญแจ ลักษณะอย่างนี้มาก่อน ทั้งๆที่ลักลอบขุดสมบัติมาแล้วต่อหลายที่ เฮ้ยไอ้หม่องกูแก้ปลายเชือกออกจากเอวแล้วนะโว้ย มึงสาวเชือกขึ้นไปก่อนแล้วเอาชะแลงผูกปลายเชือกค่อยๆหย่อนลงมาให้กูหน่อย ไอ้หม่องรีบทำตามทันที มันสาวเชือกขึ้นมาจนถึงปากหลุม แล้วรีบมัดชะแลงแล้วค่อยๆหย่อนกลับลงไปให้ไอ้ดำตามที่ต้องการ เมื่อไอ้ดำได้สิ่งที่ต้องการมันก็เริ่มลงมือใช้ชะแลงกระแทกลงบนแม่กุญแจโบราณนั้นทันที แคร่ง แคร่ง แคลง แคลง เสียงโลหะกระทบกันดังสะท้อนขึ้นมาถึงปากหลุม ซึ่งก็คือเสียงชะแลงกระแทกลงบนแม่กุญแจโบราณนั่นเอง ไอ้ดำออกแรงตีกุญแจอยู่พักใหญ่ แม่กุญแจจึงหักหลุดออกจากหีบเหล็ก มันรีบโยนชะแลงลงข้างตัวแล้วเปิดฝาหีบเหล็กด้วยมือที่สั่นเทาเพราะความตื่นเต้น เมื่อฝาหีบเหล็กถูกเปิดอ้าออก สิ่งของที่บรรจุอยู่ภายในก็ปรากฏแก่สายตาไอ้ดำ ซึ่งทำให้มัน ถึงกับตื่นตะลึงตาเบิกค้าง โอ้โห ไอ้ดำอุทานด้วยความลืมตัว เพราะตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ มันไม่เคยเห็นทองคำจำนวนมากมายขนาดนี้มาก่อน ทอง ทองทั้งนั้นเลย รวยแล้วโว้ย ไอ้มอง เรารวยแล้ว เสียงโห่ร้องด้วยความดีใจของไอ้ดำ ทำให้ไอ้หม่อง ซึ่งชะโงกหน้ามองอยู่ที่ปากหลุมพลอยตื่นเต้นไปด้วย จริงเหรอวะไอ้ดำ ถ้างั้นเดี๋ยวกูจะโยนบุ้งกี่ลงไปให้ มึงก็เอาเชือกมัดบุ้งกี่ให้แน่น และเอาทองใส่บุ้งกี่ไว้ แล้วกูจะค่อยๆสาวเชือกขึ้นมา แล้วพอขนทองหมด แล้วกูจะหย่อนเชือกลงไปรับมึง เออเออ เอาตามนั้น ไอ้ดำ เอออตาม เพราะเป็นวิธีเดียวที่จะนำทองออกไปจากที่นี่ได้ หลังจากไอ้หม่องหย่อนบุ้งกี่ลงไปในหลุมใต้ฐานเจดีย์ไอ้ดำก็ค่อยๆทยอยขนทองที่อยู่ในหีบใส่บุ้งกี่แล้วให้ไอ้หม่องสาวเชือกขึ้นไป เมื่อไอ้หม่องสาวเชือกถึงปากหลุม มันก็ถ่ายทองออกและโยนบุ้งกี่กลับลงไป พวกมันวนเวียนทำอยู่แบบนี้หลายเที่ยวจนทองคำในหลุมใกล้จะหมด ทองก้นหลุมตอนนี้มันกองอยู่ปากหลุมเต็มไปหมด ทอแสงเรืองอลามยามต้องกับแสงตะเกียงทำให้ไอ้หม่องเกิดความโลภโดยคิดว่าถ้าทองทั้งหมดเป็นของมันเพียงคนเดียวมันก็คงจะรวยมหาศาล เมื่อคิดได้ดังนั้นมันจึงเริ่มคิดแผนชั่วขึ้นมาไอ้หม่องโว้ยเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วในนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ววะเดี๋ยวมึงหย่อนเชือกมาให้กูด้วยกูจะได้ปีนขึ้นไป เสียงไอ้ดำตะโกนบอกมาจากก้นหลุมเออเออมึงรอกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะหย่อนเชือกลงไปให้ ไอ้หม่องรีบสาวเชือกที่ผูกบุ้งกี่ที่บรรจุทองอันหนักอึ้งขึ้นมาถึงปากหลุม มันก็รีบเททองออกจากบุ้งกี่อย่างร้อนรน หลังจากส่งทองที่สุดท้ายขึ้นไปแล้วไอ้ดำก็นั่งรออยู่ที่ก้นอุโมงค์ด้วยใจที่พองโต มันวาดฝันไว้ว่าเมื่อเข้าไปในเมือง มันจะเอาทองเหล่านั้นไปขาย มันจะต้องเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา แล้วทีนี้ก็จะได้ทุกสิ่งที่มันต้องการ ไอ้ดำนั่งรออยู่ที่ก้นหลุมสักพักใหญ่ แต่จนแล้วจนรอด ไอ้หม่องก็ไม่หย่อนเชือกลงมารับ มันเริ่มกระวนกระวายและชักใจไม่ดี เสียงกุกกักที่ได้ยินจากปากหลุมในช่วงแรกก็เงียบสนิท มันจึงร้องตะโกนเรียกเพื่อน ไอ้หม่องโว้ย ไอ้หม่อง เมื่อไหร่มึงจะโยนเชือกลงมาวะ กูจะได้ขึ้นไปสักที เงียบ ไม่มีเสียงใครตอบกลับมา ไม่ว่ามันจะพยายามเรียกสักเท่าไหร่ ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากไอ้หม่องเพื่อนรักของมัน มันจึงฉุกคิดขึ้นได้ทันทีว่าคงถูกเพื่อนหักหลังเข้าแล้ว ไอ้หม่อง ไอ้ชาติชั่ว มึงคิดจะหักหลังกูเหรอวะ ถ้ากูขึ้นไปได้ กูจะตามฆ่ามึงแน่ ไอ้ดำตะโกนด้วยความโกรธ มันไม่น่าหลงเชื่อเพื่อนสารเลวคนนี้เลย ไอ้ดำใช้มือลูบคลำไปทั่วผนัง หวังว่าจะหาสิ่งยึดเหนี่ยวที่ใช้ปีนกลับขึ้นไปยังปากหลุม แต่ดูเหมือนว่าผนังทุกด้านจะถูกโบกไว้ด้วยดินเหนียวจนเรียบลื่น ไม่มีแง่หินใดๆ ให้มันใช้พยุงตัวปีนขึ้นไปเลย ตอนนี้ไอ้ดำเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วว่า หากไม่มีใครมาช่วย มันจะต้องตายอยู่ในหลุมนี้อย่างแน่นอน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้ดำร้องตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง มันหวังว่าคงจะมีใครสักคนได้ยินเสียงร้องของมัน เสียงหมาหอนดังแว่วมาตามสายลม และดูเหมือนว่าเสียงนั้นจะดังใกล้เข้ามาทุกที แต่ก็ไม่ได้ทำให้ไอ้หม่องที่กำลังแบกทองคำซึ่งหนักจนเดินโซเซ รู้สึกสะทกสะท้านแต่อย่างใด มันยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างเร่งรีบ ด้วยหัวใจที่พองโต จนไม่ใส่ใจต่อสิ่งรอบข้าง โทษทีนะเว้ยไอ้ดำ ช่วยไม่ได้ก็มึงอย่างโง่เองนี่หว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้หม่องหัวเราะด้วยความดีใจ ความละโมบทำให้มันลืมคิดคำว่าเพื่อนจนเสียสิ้น มันไม่สนใจว่าไอ้ดำจะอยู่ในสภาพอย่างไร จะต้องตายอย่างทุกข์ทรมานเพียงใด รู้แต่เพียงว่าทองคำทั้งหมดต้องเป็นของมันเพียงผู้เดียว สบายไปทั้งชาติแล้วเว้ย หนักชิบเป๋ง ขอโทษนะเว้ยไอ้ดำ เอาไว้กูจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้มึงก็แล้วกัน ไอ้หม่องเดินพึมพำกับตัวเอง แต่แล้วมันก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีเสียงหนึ่งลองทักขึ้น ของที่แบกอยู่น่ะ หนักไหม เป็นเสียงผู้หญิงเย็นเยือกจนจับขั้วหัวใจ ไอ้หม่องหยุดชะงักและอยู่กับที่ในทันที แล้วมองหันไปรอบๆตัวเพื่อหาเจ้าของเสียง ใครวะ ใคร ไอ้หม่องตะโกนเรียก เมื่อเหลียวไปมองรอบๆตัวแล้ว แต่ไม่มีแม้เงาของสิ่งมีชีวิต จะมีก็เสียงหมาที่เห่าหอนกันไม่เลิก ซึ่งตอนนี้เสียงที่เห่าหอนนั้นดังอยู่ใกล้ของตัวมันนี่เอง จะหันซ้ายหันขวาทำไม ข้าก็ยืนอยู่ข้างหลังเองนี่ยังไงล่ะ ไอ้หม่องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงหญิงสาวดังขึ้นเบื้องหลัง มันรีบหันกลับไปมอง และก็เห็นว่าเจ้าของเสียงเรียก คือหญิงสาวหน้าตางดงามคนหนึ่ง น้องสาวเดินตามพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงเลยล่ะ ไอ้หม่องถามแบบตะกุกตะกัก เพราะมั่นใจว่าตลอดทางที่มันเดินมานั้น ไม่มีผู้คนหรือบ้านเรือนเลยสักหลัง แล้วผู้หญิงคนนี้จะตามมันมาได้อย่างไร ข้าเดินมาทันเองเมื่อสักครู่ ว่าแต่ในห่อผ้าที่เองแบกอยู่น่ะ ดูท่าจะหนักนะ หญิงสาวปลายตามองไปยังห่อผ้าห่อใหญ่ที่ไอ้หม่องแบกอยู่บนบ่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ของที่พี่จะเอาไปขายน่ะ พี่เป็นพ่อค้า ไอ้หม่องรีบแก้ตัวและค่อยๆเบี่ยงตัวหลบสายตาของหญิงสาว ไม่ให้มองเห็นของที่อยู่ภายในห่อผ้า อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ขยันจริงๆนะ ค่อนคืนเข้าไปแล้ว ยังขนของอยู่อีก จ้ะ พี่มันคนขยัน ว่าแต่บ้านน้องสาวคนสวยอยู่แถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ ไอ้หม่องเริ่มออกลาย ใจก็คิดว่าวันนี้ช่างเป็นวันของมัน ได้ทั้งสมบัติล้ำค่า และยังได้เจอสาวสวยในที่เปลี่ยวอย่างนี้ มันไม่มีทางปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปอย่างแน่นอน ใช่ใช่ ข้าอยู่แถวแถวเจดีย์เก่าท้ายวัด ฮะ เจดีย์เก่าท้ายวัด ไอ้หม่องเผลออุทานออกมา ทำไมต้องตกใจด้วยล่ะ เปล่า พี่ไม่ได้ตกใจ แต่พี่เคยผ่านแถวนั้น ไม่เห็นว่าจะมีบ้านคนสักหลังเดียว เปี่ยวจะตายไป ข้าอยู่ที่นั่นมานานแล้ว นานมาก แม่น้องสาว หน้าตาก็ดี แต่ทำไมพูดจาแข็งๆ ไม่มีหางเสียงแบบนั้นล่ะจ๊ะ ข้าก็พูดของข้าแบบนี้ แต่ข้าอยากจะเตือนอะไรเองสักอย่างหนึ่ง เตือนอะไรจ้าน้องสาว เอ็งควรเอาของนั่นไปคืนที่เดิมเสีย ของของอะไรกัน น้องสาวพูดเรื่องอะไร ไอ้หม่องแกล้งทำไขสือ ของนั่นเป็นสมบัติของผู้อื่น มีแต่ผู้ที่เป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะครอบครองได้ ซึ่งไม่ใช่ไอ้หัวขโมยอย่างมึง เสียงของหญิงสาวดูเกรี้ยวกราดจนน่าขนลุก ดวงตาที่จ้องมองไอ้หม่องดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแรงโทสะ ไอ้หม่องแปลกใจไม่น้อยที่หญิงสาวผู้นี้พูดเหมือนรู้ว่ามันมาทำอะไร มันรู้เรื่องนี้ได้ไงวะ แสดงว่ามันต้องแอบดูเราตั้งแต่แรกแล้วสิ แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เสียแล้ว ไอ้หม่องเริ่มคิดหาทางกำจัดหญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้า จะปล่อยไว้ให้ไปปากโป้งกับชาวบ้านคงไม่ได้เด็ดขาด กูเตือนมึงด้วยความหวังดี ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงจะต้องพบกับจุดจบอย่างทรมาน เอ๊ะนางนี่นี่ เอ็งพูดจาให้มันดีๆหน่อยดิ เดี๋ยวก็ฉุดเข้าป่าข้างทางเสียนี่ แทนที่หญิงสาวจะกลัวคำขู่ของไอ้หม่อง เธอกลับแหงนหน้าหัวเราะ เหมือนได้ยินเรื่องที่ขบขัน มึงกล้าเหรอ ถ้ากล้า มึงก็เอาสิ ท้าเหรอ ดี แบบนี้มึงต้องเจอของจริง มานี่ ไอ้หม่องเดินเข้าไปจับข้อมือหญิงสาวเอาไว้แน่น วันนี้มันต้องสั่งสอนผู้หญิงปากกล้าคนนี้ให้ได้ ไม่ต้องคิดดิ้นเลยนางตัวดี ลองกูจับแขนมึงได้แบบนี้ รับรองว่ามึงดิ้นไม่หลุดแน่ มานี่ ไอ้หม่องกระชากแขนหญิงสาวอย่างแรง หวังว่าจะพาเธอเข้าไปข่มขืนในพงหญ้า แต่ดูเหมือนว่าร่างหญิงสาวคนนั้นจะไม่เอนไหวตามแรงกระชากของมันแม้แต่น้อย แรงดีเหมือนกันนี่ว่า อีนางนี่ แบบนี้มันต้องกระชากให้หัวทิ่มไปเลย ไอ้หม่องกระชากแขนของหญิงสาวจนสุดแรง มันคิดว่าคราวนี้ร่างของหญิงสาวจะต้องเสียหลักล้มกระแทกพื้นอย่างแน่นอน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้หม่องร้องลั่น เมื่อแทนที่หญิงสาวจะล้มลงไม่เป็นท่า แต่กลับกลายเป็นว่าแขนของหญิงสาวกลับขาดหลุดออกมาจากตัวขาอยู่ในมือมัน แขน แขน มันพยายามสะบัดแขนนั้นให้หลุดออกจากมือ แต่ดูเหมือนว่ามือของแขนนั้นจะจับมือมันเอาไว้แน่น จนไม่สามารถสะบัดให้หลุดออกไปได้ แกเป็นอะไรกันแน่วะ กูเตือนดีๆแต่มึงไม่ฟังยังคิดไม่ดีไม่ร้ายกับกูอีกแบบนี้มึงต้องเจอดี สิ้นเสียงหญิงสาวคนนั้นแขนข้างที่ขาดก็พุ่งพรวดไปบีบคอไอ้หม่องดิ้นทุรนทุราย พยายามที่จะแกะมือข้างนั้นออกแต่มือนั้นแข็งราวกับเหล็ก จนมันไม่สามารถแกะออกได้ มันเพิ่งจะรู้ตอนนี้เองว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนแต่ก่อนที่ไอ้หม่องจะสิ้นใจเพราะขาดอากาศ มันก็เห็นปีศาจในชุดทหารไทยโบราณ ไม่มีเนื้อหนัง เห็นแต่กะโหลกขาวโพลน เบ้าตาลึกโบ แต่มีลูกไฟสีแดงเพลิงคุโชนอยู่ภายใน ถือดาบยาวใหญ่ เดินเข้ามาหามัน และเมื่อปีศาจตนนั้นเข้ามาถึงร่างของไอ้หม่อง ที่นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้น ร่างนั้นก็เงื้อดาบในมือฟันลงไปที่คอของไอ้หม่อง เพียงดาบเดียวคอไอ้หม่องก็ขาดกระเด็นออกจากบ่าทันทีเลือดสดๆพุ่งไหลออกจากลำคอที่ขาดด้วน แรงราวกับน้ำตก ร่างของมันกระตุกสองถึงสามครั้ง แล้วก็แน่นิ่งไป พร้อมกับร่างของปีศาจทั้งสองตนที่ค่อยๆเลือนหายไป กับความมืดมิด ในยามราตรี ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าออกไปทีข้าติดอยู่ในนี้ไอ้ดำยังคงร้องเรียกให้คนช่วยอยู่ก้นหลุมอย่างน่าเวทนา แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของมันแม้แต่น้อย มันค่อยๆทรุดกายนั่งลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะต้องมาตายอยู่ที่ก้นหลุมอย่างนี้ขณะที่ไอ้ดำนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้น ก็มีเศษดินจากปากหลุมหล่นร่วงลงมา มันรีบลุกขึ้นด้วยความดีใจ เพราะคิดว่าไอ้หม่องเปลี่ยนใจกลับมาช่วยมัน ไอ้หม่องเพื่อนรักกูนึกแล้วว่ามึงต้องไม่ทิ้งกู ไอ้ดำตะโกนขึ้นไปด้วยความดีใจ แต่แล้ว มันก็ต้องกระโดดหลบ เมื่อเห็นอะไรบางอย่างตกลงมาจากเบื้องบน เฮ้ย อะไรบางอย่างหล่นลงมาข้างๆมัน และมันก็เพ่งดูสิ่งนั้นก็ต้องร้องลั่นด้วยความตื่นตระหนก เฮ้ยอะไรวะนี่ จากความดีใจ กลับกลายเป็นขวัญผวาเมื่อจู่ๆก็มีร่างไร้หัวตกลงมากองอยู่ที่เท้ามัน และเพียงครู่เดียวก็มีวัตถุคล้ายลูกมะพร้าวร่วงลงตามมาด้วย ไอ้ดำเพ่งมองวัตถุที่กลิ้งคลุกคลุก ครู่เดียวก็ถึงตะโกนร้องสุดเสียง ไอ้มอง บัดนี้ร่างไร้หัวของไอ้มอง ได้ตกลงมากองอยู่ที่ก้นหลุม และแล้วสมบัติทั้งหลาย ที่พวกมันช่วยกันขนออกไป ก็กลับร่วงหล่นลงมาที่ก้นหลุมราวกับห่าฝน ไอ้ดำรีบหลบไปที่มุม แต่ก็ไม่วายถูกแท่งทองหล่นใส่หัวจนแตก จนเลือดไหลทะลักท่วมตัว และแล้วมันก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังก้องกังวานขึ้น
ในเมื่อพวกมึงอยากได้ทรัพย์สินเงินทองพวกนี้มากนัก กูจะให้พวกมึงกลายเป็นผีเฝ้าทรัพย์ คอยเฝ้าปกปักรักษาทรัพย์สมบัตินี้ตลอดไป
ไอ้ดำ รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของผิวดิน เมื่อเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้น จนหลุมลึกแห่งนี้แทบจะถล่มลงมา อย่า อย่าทำข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าสำนึกผิดแล้ว มันร้องตะโกนขอชีวิตอย่างสุดเสียง
สายเกินไปแล้ว พวกมึงทำชั่วไว้มาก ทั้งขุดเจาะวัดวาอาราม ทั้งตัดเศียรพระ มึงสมควรที่จะได้รับผลกรรมที่กระทำเอาไว้
สิ้นเสียงผู้หญิงคนนั้น แสงที่สาดส่อง ลงมาจากปากหลุม ก็ค่อยๆเลือนลาง ไอ้ดำรู้ชะตากรรมของมันทันทีว่า จะต้องถูกกักขังให้ตายอย่างทรมานในหลุมแห่งนี้ มันพยายามตะเกียกตะกายสุดชีวิตเพื่อปีนขึ้นไปที่ปากหลุม เพราะหากนิ่งเฉย คงต้องตายอยู่ที่ก้นหลุมนี้อย่างแน่นอน ไอ้ดำ พยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด แต่ความพยายามของมัน ก็ไร้ผล เพราะปีนขึ้นไปเท่าไหร่ ก็ไถลูด กลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า จนเล็บของมันเปิด หลุดออกจากนิ้วทั้งสิบ ตอนนี้มันสำนึกแล้วว่า สิ่งที่มันได้ทำลงไปนั้นเป็นบาป แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ไอ้ดำตะเกียกตะกายเหมือนคนเสียสติ เพื่อเอาชีวิตรอด แต่แล้วไอ้ดำก็สิ้นแรง นอนสมร้องครวญคราง รอความตายอยู่ที่ก้นหลุมนั่นเอง